เอาละครับ ใครที่รอดูคลิปวอลแคนแคนสลายนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับแคนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแคนฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูการวอลแคนของแคนสลายกันเลยนะครับผมแต่บอกเลยนะครับว่าคลิปวอลแคนแคนสลายเนี่ยไม่ได้มีแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีอีกนะครับผมถ้าอยากดูคอมเมนต์ว่าสลายครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูแน่นอนเลยครับผมโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผมโอเครับชมโฆษณาสักครู่
จ่ายคิว
แจกจ่ายคิวแล้วความรู้สึก
หยอก
เอาละด่าเซตอมเล่นไงวะเนี่ย ขอโทษครับ
ไม่ได้นะ
<laughs>
เอาผมเผลอทิ้งปืนไว้ในบ้าน
เอาอะไรนะ ตายแล้ว
กลาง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  กลางหลุดแล้วนะ กดตัวปืน
เดี๋ยว3ตัวนะฝั่งนู้น3เท่านะเอ้ย3เท่ากัน
เมื่อกี้ผมยิงไปพี่ผมควักปืนไม่เจอ
หน้าบ้านหน้าบ้าน
<laughs> ประตูแดงประตูแดงโทษครับโทษโทษโทษ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่เมื่อกี้คือลิงหลอกเจ้านะฮะ
ไม่ตาย หน้าเอ เจ็บแล้วตอนนั้น
ระวังเขาโยกนะ เหลือสองนะ
จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยเสียงอยู่กองแก๊งกองแก๊ง
ใช่เปล่า
ซ้ายมา
ข้างหน้าเรา
เขาไม่เห็นใช่ไหม
หรือเขาแกล้งไม่เห็นวะพี่
เหลือ
เรียบร้อยอันนี้เหลือคนหนึ่ง
Bomb has been planted.
ระวังให้ดีนะไม่ใช่คิวบีก็ได้นะ
ยืนคิดก่อนก็ได้นะมีเวลาอีกตั้ง30 กว่าวิ
ก็อยู่ขวาแล้วนะ
ว่ะลีนว่ะ
นี่ระวังนะกองแกงป่ะ
ไม่ล็อกอยู่ข้างในแล้ว
เอา
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นสแนปแล้วผมไม่กดยิง
ไม่ต้องห่วง ถ้าผมเล่นผมก็เป็น
ปัง เรียกว่าช็อตเมอ
เดี๋ยวไม่ขึ้นทุกทีเลยตรงนี้ไปแล้วปะ
แบบ
อย่าเมอครับอย่าเมอนะครับทุกคน บน โอ้เบลบ้านแล้ว
ยาว เกือบได้แล้วพี่
ถ้ายิงได้ถอยดีกว่า
ใช่ผมว่าได้แล้วถอยดีกว่าเราฝั่งรับอยู่แล้วเลย
ได้กันไปกลางออก ฮัลโหล บนยิงคู่เว้ย
เอาไป
สวย ไม่ไหวเดี๋ยวนี้ถือซองควง เล่นดีๆบางทีไม่ตาย
ต้องซอมบี้เนอะ
ต้องซอมบี้จริงๆถ้าเอาชัวร์เลยนะ
อะไรจ้าซอมบี้สเลเยอร์
ผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
ตาซอมบี้สเลเยอร์
เออตาซอมบี้สเลเยอร์
ต้องเจอพี่บอส RPG
เขาอยู่บ้านแหละรอเราดันไปทีละตัวก็งั้นรอเวลาเขาดัน
ไดนิ่งจัด
อุ้ยสไน
รอ ระเบิดเสร็จแล้วบนนะแท่นมาแล้วมั้งเออบน
อุ้ยคา98นี่มัน132ต่อ20ตายเลยเหรอ
เมตรร้อย
เดียว
เอามาจากไหนอะ
เอ้า
แรงเท่าปาเลตเลย
ได้ยินใช่ ถ้าว่าจริงๆบาเรียนแรงกว่าแต่ว่ามันแรงร้อยอ่ะ
ห้อง
ตอนที่เห็นมาครั้งแรกผมนึกว่าไม่จะไม่แรง
โหแรงมาก
นี่เกาะยี่แล้วเนี่ย
มา
มาใช่ไหมพี่ ตอนนี้ผมกำลังไป
เสียงตรงไป
หน้าบ้านเหรอ
อยู่กลางตัว
อ่า
ตาย
ก็สวยเหลือสองตัว
เหลือตัวเดียวพี่
ไม่รู้ไม่รู้
เอ๊ะมันจะปาระเบิด
เพิ่มเลือดอยู่เปล่าใครเพิ่ม
ผมอยู่กองแกงนะ
โอเค
รอวางก็ได้มั้ง
ได้
ครับพี่
น่าจะบีมั้ง
Bomb has been planted.
ในบี เราเข้าพร้อมกันนะ
ปล่อยซะ
เจ็บตอนนั้นเจ็บแล้ว
ตาย
Bomb defused.
เออแล้วผมเล่นวอลแคนลืมอีกแล้วไอเทมไอ้นี่วางไวกูไว ใช่
Mission success.
ลืมตั้งแต่ตาที่แล้วแหละ
ลองล็อกเลยชาล็อก
ต้องชาล็อก
คุณบอสครับคุณบอสคุณบูลลี่เกินไปนะฮะ
ไม่ได้บูลลี่เลยไม่ได้มองโค้งมองฟ้าเลย
มันมาแล้วนะมันมาไวนะ
เริ่มจะเล่นไวนะพวกเนี้ยระวังนะ เดี๋ยวโดนแล้ว
โอ้ไม่ตายไม่ตายพี่เจ็บมาก
กลางฮัลโหลบนเข้าอีก
อุ้ย เอาเรื่อง สวย
ไม่อยู่กลางตรงนี้อยู่กลาง
ไอตัวนี้โลมั้ง
ทำไมนะพี่
ไม่อยู่นี่เขาได้ยินเสียงไง จะรู้ว่าอยู่กลาง
Double kill.
ตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้
No info ครับ
เฮ้ยยิงมันตั้งเยอะมันไม่เจ็บเลยวะไอ้
ไม่รู้อะพี่ เติมเลือดเปล่า
นะโมตัสสะ
ถ้าเขาก็โดดเขาจะได้ยินไหม เฮ้ย
เฮ้ย เอานั่นวะ
ชัดเจน
Bomb has been planted.
วางแล้ววะ
ไอ้ยะ
ยัดหน่อย
เอ้ยเอาชัวร์
ยัด
เอาชัวร์ดีกว่า
เมื่อกี้คือลุ้นเลยอะไอ้นั่งมองจ้อง
เมมเมม
Bomb defused.
โค้ชคอมว่าไงบ้างครับ
ดีฮะดีฮะดีฮะ
Mission success.
ดี
แต่
ดีฮะ
ยังต้องพัฒนาฮะยังต้องพัฒนาต่อไปฮะ
ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยช็อตพี่ตาเมื่อกี้
ผมก็เก่งอยู่เมื่อกี้
อุ้ยยาว
ยาวไวเหรอ
มาเลยมันวิ่งกลับไปแล้วมั้ง
น่าจะ
กลางออกแล้วนะตัวหนึ่ง
ได้แล้วกลับแล้ว
กลางออกตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้ยระเบิด
กลางเข้าล่างแล้วเข้าล่างแล้วไอ้ ขึ้นนะนั่นอ่ะ โอเค
ระวังยาวตัวหนึ่งอะผมว่า
ย้ายเข้าล่างสองตัวเนี่ย
ล่าง
พี่เบลล่างตัว
ตัวเดี๋ยวมาหน่อย เบล
เฮ้ย
อยู่เคาน์เตอร์
เบลเฮ้ยเห็นเหมือนกันว่ามันไปทางนั้นตัวหนึ่ง
เอ้า
Helmet protection.
ชิ
มันเดินสวนกับพี่
อ๋อ หูวิ่งโคตรไวเลย <laughs> ตกใจเลยเมื่อกี้
ก็อยู่ไหน
ใครวิ่งวะ
กด F ยิงใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยอยู่บนบ้านมัน
บนบ้าน
บนบ้านมัน
เฮ้ยเสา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 
เอาแล้ว
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นผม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 
อยู่ในบ้านมันเลย
อ้า
อย่านะอย่านะ
อ้า
อย่าเดินใกล้กันนะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไกลเกิน
ไม่ไหว ไม่วิ่งไหว
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วตัวไอ้ด้าน
ไอ้ตรงเคาน์เตอร์เมื่อกี้ผมยังเห็นมันไอออกขวาก่อนเว้ย
อุ้ยถ้าตัวมันวิ่งไวมากนะ แบบแป๊บเดียวอ่ะ
เมื่อกี้ผมแทงทะลุตัวมันเนี่ย
อุ้ย
ยาวโถมวะเนี่ย
ตาย ตาย
ยาวโถมอีกตัวหนึ่งพี่ ยาวยาวตะสวย
นี่ครับเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
นี่ไม่รู้
บ้านปะ
เออเออเออ
สวย นี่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 
Blue team win.
โอ้โห
โอ้โหอย่างรัว
อันนี้เราวอลแคนกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
โคคอมช่วยแจกแผนนะครับ
โอ้โห
ผมไว้ล่างให้หมดฮะเข้าไว้ล่างให้หมดฮะ
อย่างนั้นเหรอฮะ
เลยครับ
ใช่ฮะ
เปิดไว้เด้อ
เฮ้ย อุ้ยผมโดนระเบิด โทษพี่โทษโหตามไม่ทัน
ไอ้บนตัวหนึ่งไว้
มาไว
ไอ้บนตาย
อยู่ที่ผม
หน้าหมูปิ้งหน้าหมูปิ้ง
อุ้ยโหยตกใจยิงไม่โดน
เข้าเอไปแล้ว
อุ้ยโอ้โหเจ็บ
ตาย
สวยครับตา
ตัวเดียวพี่
สามพอตายแล้วสามดอก
ตัวนี้นั่งอยู่นะเนี่ย
อย่าไปหวั่นพี่บอส
อยู่ แดงห้องแดง
นั่นแน่
มันมานั่งยืนตรงนี้
เฮ้ย ถามจริง
นี่ พี่ตา
หรือว่าปืนพัง
เจ็บมันตัวนั้นน่ะ
ไปแล้วนะ
ปืนพังพี่ตา
หรือว่าปืนตาพัง
<laughs> อาจจะเจ็บแล้วก็ได้
ซ่อมก่อนครับ
เอาอีกแล้วผมลืมไป
น่าจะเข้าซีทีนะ
Bomb has been planted.
ไอ้ซีทีเฮียอะไรซอยติดวาโลโทษ
อ๋อซีที
โทษโทษโทษ
ทีที
โทษโทษโทษติดวาโล
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็สโมคเข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวโอเมนสโมกนะโอเมน
เดี๋ยวมีสโมคเข้ามาแล้ว
พอแล้วเขินแล้วอย่าเลย
เจ็ดบินเข้ามา
<laughs>
เดี๋ยวเจ็ตบินมา
อุ้
นั่นไงเจ็ต
โอ้โหไอ้เหี้ย
เจ็ตปามีดมาเข้าหัว
ยเจ็ดอันติมาเดี๋ยวเมื่อกี้
แล้วมันให้นัดเดียวไง มันวันแทบ
โดนมันแทบเลยโอ้โหเรียบร้อย
Bomb defused.
เจ็ตบินมาปามีดแค่เม็ดเดียวว่ะ
เดี๋ยว
จะรู้อ่ะซีที
รอบหน้าเก็บสไปซ์มาแล้วนะ
Mission fail.
จัดไปนะ
โอเค
เก็บสไปซ์ผมไม่ถือสไปซ์แล้วนะ
เดี๋ยวให้เจรีแผน
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวผมแพนได้เดี๋ยวผมแพนได้
เฮ้ยระเบิด เปิดก่อนเปิดเปิด
ออกไปมันแตกแล้ว
กลางกลาง
โทษครับ
ยาวยาว ระวังยาวด้วยนะสวย
เจ็บจัดที่นั่นน่ะ ไป
Double kill.
ได้เลยพี่ตา
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว วางบีนะพี่
มาเลยครับ
Bomb has been planted.
เสียงอยู่กับผม
<laughs>
เสียงว่าใครโดดอยู่ เปิดเยอะ
ข้างล่าง
ไม่มีใครหลุดเนาะ เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามขอรีปะ
อลี
เนี่ยทำมาแล้วซ้ายซ้ายไว
โอ้ย เหี้ยแล้ว
โอ้
โห
เหม่อเฉยเลยทำอะไรวะเมื่อกี้
โห
Protection.
วายบนนะครับ
ล่างพี่เบลมีสองตัว
ถือบีไป
ระวังเข้าหลัง
ได้ครับได้แค่ตัวนึง
ถ้าจะลงกลางก็ต้องออกหมดเลย
เอาเหลือผมคนเดียวเหรอ
แน่นอน
โอ้ยโหหลัก
โหโหวิ่งไวมาก
ยิงเลย
เท่
กำลังจะยิงเลย
มาเขาส่งกลางมาไวเองเห็นปะ ส่งกลางออกมาสองแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมไปยาวดีกว่า
ดีผมยาว
ผมว่าเรารอเขาใช้ของให้หมดก่อนดีกว่า
ไอ้ไม่ได้อยู่นะบอกไว้ก่อน มันตัดนะเนี่ย
ตรงนี้มันต้องมีแน่เลยพี่บอสตรงขวาเนี่ย
ตามีซ้ายอยู่แน่ตัวมันชอบมา
เจอพี่
ระเบิดระเบิดเย้ระเบิด
บอกตัวเองว่าเรา มีเนี่ยมีไกลตัวนึง
ไกลมากไกลมากยาวแล้ว
ตาย
เจอนั้นเลยตัวเดียว
ตัวนี้ไม่รู้ ตัวนี้ไม่รู้ มันก็จะไปกระตะ
ไปเข้าบีดีกว่า
วางยัง
มาแล้วพี่
Bomb has been planted.
<laughs> ช้าหน่อยช้าหน่อย
ระเบิดมันหนักระเบิดมันหนัก
ยาวตัวเนี้ย
ยาวครับ ตะมีดตะ
โอ้มีเลยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บอสอุ้ยพี่บอสอุ้ยอุ้ย
มีด
ดูดิดู
อุ้ย
เจ็ดเค
อุ้ยทำไมปืนพี่มันหันไปฝั่งนั้นน่ะ
พี่บอสโปร
อุ้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้โห
ไอ้โอ้ยคอมไอ้
อุ้ยอุ้ย
โดนนะครับ
คอมเห็นแล้ว
อุ้ยเราต้องรุม report นะครับเนี่ย
คอมเห็นแล้วจบแล้ว
โอ้ยระเบิด ระเบิดตัวเอง
ระวังยาวนะตอน
ดี ระเบิดตัวเอง
ผมปาแล้วมันย้อนมาหาผม
อุ้ย ระเบิดระบุแมลง
โอ้ยนี่ใครปากองเลือดมานี่
เบล ปาทิ้งให้
โอ้โหมันเหลือใช้กันนะเลยพี่เบล
ไอ้จะเล่นบนเหรอ ไอ้ไปว่าที่ปลาฟันหลอดมาด้วย ไปละ
ไปไหมล่ะ ล่างพี่
ไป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 
สองตัวสองตัวไอ้ยังอ่อนนะขวาออก
อุ้ย
ขวาออก อยู่ เออดี
ข้างบนมีไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน
มีข้างบนมีตรงบันไดอะ
โอ้โหอยู่กลางอยู่กลาง
วางเอนะครับวางเอวางเอ
อ่ะ
สนีอยู่กลาง
อยู่กลางเหรอ
เฮ้ย
Bomb has been planted.
แล้วดักรอเลยดักรอเลยเล่นชัวร์
เฮ้ยช็อตด้วย อยู่กับตะแล้วเนี่ย
ของกลางของกลาง
พี่ตามมี line up อยู่
ในเอในเอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยว จะยิง line up ตรงไหนดีล่ะ
โมลี่ไปโมลี่ไป
รีบไป
ไอ้มา
เล่นเกมเดียวกันปะ
ไอ้เจ็บ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย
ไม่เป็นไรครับผมดูกล้องอยู่พี่
นี่
ผมว่าเราต้องย้ายเซิร์ฟไปวาโลกันแล้วมั้ง
เล่น PB ยังไงให้ได้
อืม
feel อารมณ์วาโล
เออวาโลเออ
อุ้ยเฮียระเบิด
เปิดผิด
เล่นยังไงให้เหมือนได้เล่นวาโล
เฮ้ยกลางเบิร์ดเซตสองกลางออกเนี่ยเดี๋ยวนะ
ยาวยาวเจ็บ
ยาวหมดแล้ว
ขอชื่อหน่อยขอชื่อหน่อยแค่
เคาน์เตอร์มีนะเคาน์เตอร์มี
หมูปิ้งหมูปิ้งระวังวายบนนะเขาสไนส่องมั้งหรือยังไงผมไม่รู้อะเอ้าเฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ พูดไม่ทันขาดคำผมโดนข้างล่าง
<laughs> พี่บอสหน้าพี่อะระวังนะ
จะไปวางบีแล้วนะ ขออนุญาตวางบีนะจ๊ะ ที่วางพี่หมดนี่หว่าละที่มาละขอให้โชคดี
อ้าว
เราสวมบีเลยตอนนี้
Bomb has been planted.
จากนั้น
มาแน่ตรงจ้า ตรงพี่เนี่ย
โอ้ไม่โดนปะ วางเป้าซะสูงเลย
ปล่อยไว้นะไม่เลย
โอ้มาแล้วเข้ามาบีแล้วเข้าบีแล้ว เฮ้ยหน้าเด้งถามจริง
Bomb exploded.
อุ้ย
นี่ไง แตกสองเลยไหม
<laughs>
Mission success.
เนี่ยพี่บอสเปิดโปรไง
สวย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 ทำดีครับทำดีทำดี
เหลือวินเดียวครับสู้ๆครับ
ชนะแล้วนี่กดสกอร์แล้วไหมล่ะตอนแรกเราไป
อุ้ยระเบิดเชี่ย
เฮ้ยโอ้
เออโดนไป
แค่
ตายแล้วชนะตายแล้ว
โอ้โหหมูปิ้งเรียบร้อย
โอ้ย มองไม่เห็นโอ้โห
ฮัลโหล
เฮียกำลังจะเดินกลับเลยตอนแรกจะไม่โดนนะ
เรียบร้อย
เดินกลับบ้านนี่จะตุ้ม
รับขนมไปกินหนึ่งถุง
เฮียไปพี่เราต้องสกอร์เท่ากันพี่
ไม่เห็นนะยาวอ่ะ น่าจะอยู่ข้างล่างด้วยมั้งเนี่ยมีแน่เลย
หน้ากลางนะ
เหลือกี่ตัว
Double kill.
บันได บันไดตาย
เดินยาวนะ
ติดอะไรวะไอ้เหี้ย
เอ๊ะ หน้าพี่เบลปะ
อุ้ยอยู่กลางท้องกลาง
เอ้า โทษพี่โทษผมฟังเสียงอยู่หาเสียงอยู่ตั้งนาน
เลยพี่แพนเลยแพนเอาแพนเลยแพนเลย
เอ้ยวิ่งไปยาวแล้ว
ไปยาวไปยาวไปยาว
เหลือตัวเดียว
สามสองหนึ่ง
Bomb has been planted.
แหมโดนหลอก
แม่งกลับกลางกูฮาเลยสัตว์
อุ้ย
เรียบร้อยนี่ นี่
เอ้
นี่
Red team win.
วันแถบวันคิว
นี่
โซคมอาจจะเล
นี่นี่โซคม
ผมเห็นจอพี่เบลมีอะไรกระดูกกระดูกก็ไม่รู้อะเมื่อกี้
จีจีครับ
แบบมองกำแพง
ขอบคุณครับ
สนุกมากครับ
อุ้ย
อุ้ยทุกคนเหมือนผมต้องไปแล้วพรุ่งนี้มีทำงาน
ทักเข้าเกมแล้ว
โอเคครับผมก็ขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมนะเดี๋ยวคลิปการวอลแคนแคนสลายคลิปต่อไปที่ผมจะลงเนี่ยนะครับผมก็ให้คุณดูคอมเมนต์คำว่าสลายเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมลงแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า